สวัสดีครับทุกๆคนครับ คลิปนี้เราไปดูผลงานการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์จากช่างเบลนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายช่อง YouTube พี่หมีโซลาร์เซลล์อยู่ที่จังหวัดน่านครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สนใจอยากจะติดตั้งระบบเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดน่านนะครับก็สามารถติดต่อนะครับให้ช่างเบลไปติดตั้งให้ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์จากช่างเบลกันเลยครับไปดูกันเลยครับ
อันนี้นะครับท่อส่งขนาดสองนิ้วนะครับอ่าน้ำไหลแรงมากนะครับอันนี้ผมยกให้ดูนะครับอ่า อันนี้นะครับการไหลของน้ำนะครับ อ่านะครับลงสู่นานะครับ อ่าอันนี้คือ ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ โซล่าเซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อ่าน้ำมันนะครับ นะครับข้างหลังผมจะเป็นสวนมะนาวนะครับอ่าด้านหลังก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวเรารับชมกันได้เลยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการ เปิดน้ำเลยนะครับอ่าเพียงแค่ดัน สติ๊กเกอร์ขึ้นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกา สี่สิบห้านาทีนะครับ แดดกำลังดีครับ อ่านะครับเครื่องกำลังทำงานนะครับตอนนี้ อ่าอันนี้คือเสียงเครื่องทำงานนะครับอ่าไปดูน้ำไหลออกจาก ท่อส่งเลยนะครับ อ่านะครับน้ำไหลออกจากท่อส่งนะครับตอนนี้ขนาดสองนิ้วโอ้โหน้ำไหลแรงมากครับ อันนี้นะครับ อ่า ไหลอ่าผันขึ้นมานะครับเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับท่อส่งขนาด สองนิ้วนะครับอ่าน้ำไหลแรงมากนะครับอันนี้ผมยกให้ดูนะครับอ่า อันนี้นะครับการไหลของน้ำนะครับ ลงสู่นานะครับ อ่าอันนี้เป็นแผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์โพลีนะครับ อ่าการต่อการต่อของแผงก็จะมีคู่มือมาให้นะครับเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับอ่าต่อง่ายมากครับผม อ่าแล้วก็จากนั้นก็จะ ไปเข้าสู่อ่า สายไฟก็จะเข้าสู่กล่องนะครับกล่อง control นะครับ อ่าหลังจากการต่ออนุกรมจากแผงมานะครับจากนั้นเราก็จะมาเข้ากับอ่านำมาต่อกับตู้อ่าตู้ control นะครับควบคุมนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นส่วนของ อ่าโซอ่าจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับอ่าต่ออนุกรมมามันก็จะได้ขั้ว บวกกับขั้วลบอ่าติดตั้งมาให้นะครับเราก็เพียงแค่ต่อสายตรงตรงนี้นะครับก็เป็นอันใช้ได้เลยนะครับส่วนสายคู่นี้อ่าก็จะมีเขียนบอกมาให้นะครับว่าเป็นของ ปั๊มนะครับอ่าปั๊ม ปั๊มที่เราติดตั้งไว้นะครับอ่าต่อขึ้นมานะครับ ก็เสียบเข้ากับตู้ control นะครับ ทางบริษัทเขาอ่าเตรียมสายมาให้เราเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ อันนี้คือสาย ground นะครับ position กันฟ้าผ่าอ่าลงสู่สาย ground อ่า ก็ เอาลงดินเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ได้ มาใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ คุ้มค่าครับผมสามารถใช้ได้ตลอดนะครับ ถ้ามีแดดนะครับเนี่ยถ้ามีแดดเราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อ่า อ่านะครับ เพียงแค่เปิดสวิตช์นะครับ น้ำก็ไหลแรงแบบนี้เลยครับผม ตอนนี้ เวลาประมาณ อ่าเกือบสิบนาฬิกาแล้วนะครับอ่าตอนนี้แดดก็กำลัง อ่าแดดก็กำลังดีนะครับ อันนี้คือแผงนะครับ แผงโพลีนะครับสี่แผงนะครับ อ่าต่อแบบอนุกรมนะครับ อ่าต่อแบบอนุกรม น้ำไหลแรงมากครับพี่น้องครับอ่าอันนี้คือการไหลของน้ำนะครับ อันนี้ผมแยกนะครับ อันนี้ผมแยกออกไปอีกสายนึงนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ต่อเลยนะครับ แต่ว่าให้มันลงให้มันลงอ่าตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปลงทุ่งข้างหน้าด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ อ่าพื้นที่ อ่าการส่งไกลนะครับ ส่งได้ไกลนะครับ ขนาดสองนิ้วเนี่ย อ่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรนะครับอ่าอันนี้คือส่งไปอีกทุ่งหนึ่งนะครับอ่า อันนี้นาข้าวนะครับ พื้นที่ประมาณ สองไร่นะครับอ่า พื้นที่ประมาณสองไร่นะครับ อันนี้ไฟเข้าไม่ถึงนะครับ เพราะว่า มันถึงจะอยู่ใกล้อ่า ใกล้หมู่บ้านก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเป็นท้องทุ่งนานะครับ ดังนั้น ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ไม่หมดนะครับอ่าพอมีแดดก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูการไหลของน้ำอีกรอบนะครับ นี่ครับ ต่อเนื่องครับผม น้ำไหลต่อเนื่องอ่า ถ้าแดดร้อนๆแบบนี้อ่าน้ำไหลดีมากครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นการ ต่อเข้ากับแผงนะครับ ต่อง่ายครับ มีคู่มือมาให้นะครับ อ่าต่อแบบอนุกรมนะครับ ต่อแบบอนุกรมกันเลยนะครับ จากนั้น ก็เข้าผ่านเบเกอร์นะครับอ่าผ่านเบเกอร์ อันนี้เป็นปั๊มนะครับอ่าข้างล่างนี้เป็นปั๊ม เสียงไม่ดังครับ เงียบครับ อ่าเป็นมิตรกับธรรมชาตินะครับ นี่ครับ การดูดน้ำนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้มาทดสอบ ปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องและทีมงานพี่หมีโซล่าเซลล์ ผมสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าโซล่าเซลล์กับช่อง YouTube ของพี่หมีนะครับสามารถนะครับโทรมาสมัครได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า สี่ นะครับหรือทักไลน์หาทีมงานของพี่หมีได้เลยครับที่ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ AEC brand นะครับแล้วมาประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ